พรศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันครบรอบอายุของแม่ชีบุญมีนิวงศา ประธานแม่ชีประจำจังหวัดนครพนม รองแม่ชีภาคสิบ อายุครบวันนี้ หกสิบสี่ ปี ทำบุญตักบาตรหน้าโรงครัวเฉลิมพระเกียรติวัดพระธาตุพนม ติดตามกิจวัตรศาสนกิจได้แต่บัดนี้เป็นต้นไป
โอ้ที่ยาวยังหลายคือเก่าเลย มีถุงสำรองให้อยู่เด้อพี่เนียนครับ
นับว่าเป็นบุญเป็นกุศลของสาธุชนทั่วไปนะคะที่ได้มาร่วมทำบุญตักบาตรกับแม่ชี ดรบุญมีนิวงศา ในวันนี้นะคะ ซึ่งในวันนี้จะมีกิจกรรมมากมายนะคะ หลังจากที่เสร็จจากทำบุญตักบาตร
วาตโกวนวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทาโทคโรคพยะเวราโสกาสันตุจุปัส โสเทภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังโหเตจยสวาสตวะสัจจะอายุจะเทวเสเทภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง ปเทวตาสัพพพุทธา ปรึบ ยิ้มหวานก่อน ฉาเชิงเซาเสาชิงซาน้องว่าดูสิฉาเชิงเซาเสาชิงซา เดี๋ยวบังกองนะคุณ
คือว่าอ๋อสิมาบ่ทัน
อาจารย์หมออภัยโสประธานศิษย์วัดพระธาตุพนม เป็นหลายๆอย่างเป็นพราหมณ์ก็ได้ เป็นผู้ไปหาหมอก็ได้
<laughs> ไอ้ต้องโฆษณา
ของทาง ของทางแม่ชีนะคะ ซึ่งวันนี้จะมีอีกหลายโรงทานนะคะ แต่ว่า ยังโตมา ถาจักหน่อยนะคะ ถาจักหน่อย คำเพลินมาแล้วกับ ผู้ที่นำโรงทานมาสนับสนุนงาน แล้วก็ มอบของที่ระลึกให้กับคณะผู้สูงอายุที่มีอายุ แปดสิบ ปี
เออ เออเออ เออ เออ
ค่ะในช่วงนี้ บุญตักบาตรนะคะซึ่งจะมีท่าน
เออจักความยิ้มเสีย